คุณคิดว่าเขาชื่อว่าอะไร <laughs> เอา เก่าแต่เล้าใจ แล้วมันย้อนยัง ย้อนยังไงอ่ะ อ๋อสละลอยซะด้วยนะจ๊ะ ชื่ออะไรดีล่ะ ชื่อว่า แก ชื่อแก โอ้โหไอ้สัตว์เสียงดังจังล่ะ พวกเราได้ยินเขาลือเกี่ยวกับคฤหาสน์ร้างในย่านชานเมืองเก่า ที่กล่าวซึ่งขานกันว่า มีอสุรกายอาศัยอยู่ เอาคลาสสิกจริงๆ โอทาคุโร่ ฉันไม่เห็นว่าจะมีอะไรแปลกๆเลยนี่ทุกอย่างก็อยู่เป็นปกติดี อย่าคิดว่ามันดูแนวๆนะ เฮ้ย เรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะ เป็นอะไรไปทาเคชินายกลัวเหรอโอ้เสียงอะไรกันนะ ฉันว่าเราควรจะรีบออกไปจากที่นี่ให้ อย่างงี่เง่าไปหน่อยเลยโอ้ยัดแค่สัตว์เด็กเนิร์ดแต่ใจกล้านะต้องสืบชื่อแก ไม่มีทางที่จะเอาอสุรกายจะปรากฏตัวออกมาหรอกนั่นน่ะ มีแต่นั่นน่ะ มันมีแต่ในนิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละ เชี่ยอะไรนิยายวิทยาศาสตร์วะ เฮ้ยแก เฮ้ยแก ระวังตัวด้วยนะใช้ได้นี่ชื่อนี้ถือว่าสร้างสรรค์ใช้ได้เลยล็อกแล้วหนึ่ง ก็จานแตกไงสัตว์ ทำไมถึงไม่จานแตกบนพื้นอย่างนี้นะ ฉันพบชิ้นส่วนของจานว้าวจานแตกคงจะพบช้อนหรอกนะ และตามสูตรฉบับออกไปก็ไม่เหลือใคร ดูคน ไปไหนกันหมด หรือว่าจะไปขี้กันแล้ว เปิดไม่ออก อุ๊ยคลาสสิกจริงๆไม่ต้องเข้าไปเสือกกันนะอ่ะเปิดไม่ออก เปิดไม่ออก วิ่งมาเลยโอ้ยัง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  วิ่งมาแล้วยังยัง โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแผนที่ปัญญาอ่อน ล็อก วิ่งมาแล้วยังยังยัง บันทึกก่อนเลยทับไปเลยเคยเล่นแล้วรอบหนึ่งแต่ไม่จบนะเออ <laughs> อ่าฮะถ้าเข้าไปจะเป็นไรไหม มันสั่นน่ะ เช็คเช็ค อ๋อ สั่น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 กล้าแต่แบบสั่นสั่นก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ทาคิชิ สั่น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  แล้วคนอื่นล่ะไปไหนกันหมดแล้วสะ คุย สั่นพ่อสั่นแม่มึงนักหนา โอ้ เบิร์ดคัมซิว่า เฮ้ยยัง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 เก่งรอนะเนี่ย เก่งรอนะเนี่ย อุ้ยเปิดไม่ออก อุ้ยเปิดไม่ออก อุ้ยยังยัง <laughs> ไอ้ชี้กูเก่งนะเนี่ย ยังยัง มึงล็อกทุกห้องเลยเดี๋ยวลุกไปไหนอะ ได้เศษจานมาเอาจานไปทำอะไร เซฟก่อน อ๋อนี่นี่ละ ละ เออ เอาที่มึงสบายใจกันเลยแล้วกัน กลับบ้านละ เฮีย ยังสั่นอยู่ไหมเนี่ย <laughs> พอเดินเข้ามาแล้วสั่นมึงสั่นอะไรแล้วกูไปไหนต่อล่ะเนี่ยฮึ ล็อก ล็อกนี่ล็อกให้หมดไปเลย ไม่ต้องมีเหี้ยอะไรกันแล้วล็อกอีกแล้วล็อกล็อกล็อก ล็อกเหี้ยล็อกล็อกล็อก ไปไหนอะ ไอ้เจ้ากูไม่รู้จะไปไหนแล้ว นี่เหรอ เอาระเบิดไม่ออกอีกอ่ะ บอกแล้วไอ้เหี้ยเอา ตอบกันหน่อยได้ไหม ไม่ใบ้หน่อยเหรอ นายเอาชิ้นส่วนจานเปล่า สั่นเหี้ยกะ เอาละดันได้เอามีของ กุญแจห้องสมุดเอาชื่อกูไม่ดันเองขอโทษกูขอโทษไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ ห้องสมุดอยู่ไหนวะนี่ปะ ไม่ใช่อ่ะ ห้องสมุด ห้องสมุดอุ้ยห้องนี้ไงห้องสมุด อุ้ยห้องสมุด โอ้ดังดังสัตว์ลดเสียงก่อนเลย มึงลงมาสามเก้าเลยสัตว์โอ้มันยังดังอยู่ ลดอีกเลยยี่สิบเจ็ดพอมึงอะ มีไหมอ้าว อะไรวะ อ้าวสำรวจก็บ่ได้ <sighs> เฮ้ยพบกุญแจห้องนอน แต่ผีมาแล้ว มาดิ มาดิอ่อนไหนกูซ่อนไหนได้บ้าง กูตาย มาดิมามาเลยมาเลยไอ้ชิจมูกโด่งมาดิ กูไปห้องเพื่อนกูละเจอกัน ชินะไม่อยู่แล้วชินะไม่อยู่แล้วเข้าห้อง เอ้ยกระจอกเอ้ยพบผ้าเช็ดหน้า save เลย มาดิยังยัง ห้องนอนเหรอ ห้องนอนอยู่ไหนวะ วะ ข้างล่างมั้ง อ๋อนี่ห้องสมุด นี่ห้องครัว ห้องนอนอันนี้ห้องน้ำนี่ ข้างบนนะ บนสุดบนสุด อ่า อ้าวตู้กล อ้าวตู้หลอก เข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย แล้ว What? What? What the What? What? อ่าจานอ่าไม่ใช่ ไม่ได้ อะไร เจอห้องนอนอ๋อห้องนี้ห้องนอน อ้าว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ save เลย เกมเหี้ยยัง save บ่อยๆ อ้าวเหี้ยอะไรกันเนี่ย genius ปริศนา อะไรเนี่ย ฮะ ใช้ผ้าเช็ดหน้า อ่าฮะ อ้าว ทำไมใช้ไม่ได้อะ save ก่อนแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าไงดูเหมือนจะเป็นของทาเคชิอ่ะก็กูจะใช้น่ะ คุย อ๋อปลดล็อกประตูแล้วก็จะเอ๋ตัวเองจะเอ๋ตัวเองจะเอ๋ตัวเอง จะเอ๋ตัวเองจะเอ๋ตัวเก่งนะนี่กูเก่งนะนี่กูเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย โอ้ย เฮ้ มาดิ อ๋อฉันพบไขควงหัวแฉก เฮ้ยยัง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 ไม่มามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว จุกไงอ่ะ อ้าว <laughs> ไอสังขวัง กวนส้นตีนจริงๆ เอาไอ้โค้งมา เทปเลยมึงมาแน่มึงมาแน่ มาสิ มาอ้าว อะไรวะ อาชีพไปแล้วเอาไข่โคทำอะไร ล็อก เอาเชี่ยเมาเข้าสัตว์ <laughs> มึงเห็น ไอ้โคไปทำอะไรวะ นี่ก็ใช้ภาชนะไม่ได้ ทำไมของเพื่อนมึงมัน ยิ่งใหญ่ดุจราวฟ้าเหวไม่สามารถเอามาเช็ดส้นตีนเลยโอ้แล้วกูไม่รู้อะสิ ไอ้โคไปทำอะไรวะ อุ๊ย ตกใจไอ้สัตว์ แก นายไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นไรหรอกว่าแต่แก นายก็เห็นมันใช่ไหมจะมาถึงอสุรกายนะใช่มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพวกมันจะมาอยู่จริง ถ้าออกทั้งหมดถูกปิด อะไรเนี่ย พวกเราคงติดอยู่ที่นี่ หรือว่าจะเป็นอย่างนั้นนะพวกเราแยกกันไปเถอะ ฉันจะลองหาดูที่ชั้นแรก เออขอให้โชคดี ไอสัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ยนี่ และไอ้นั่นก็ตายแบบเหลือเชื่อ เอ้ยได้ได้ได้ ฉันพบลูกบิดประตู อืม เอาละห้องไหนไม่มีลูกบิดประตู ห้องนี้ห้องมันนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปไหนต่อ <laughs> มันไม่ใบ้หนูเลยพบสบู่อ้าวได้สบู่แล้ว แล้วไง ว้าว เซฟก่อนไอเวนมายังยัง ล็อก ไปไหนอะ <laughs> ก็มีแต่ห้องเปียโนแล้วอะว้ายเหี้ยตกใจไอ้สัตว์ <laughs> จุกมาสเตอร์ จุกมาสเตอร์ จุกมาสเตอร์โอ้ยตกใจ <laughs> โอ้ ขนลุกชูชัน ไปไหนอะ ได้ ได้เข้าห้องเปียโน เอ๊ะ มาแล้วมาอีกกู โอ้ แกนี่มันแย่จริงๆใช้ใช้สบู่ไม่ได้เหรอ อ่าสบู่ เทสบู่ลงภาชนะเท ไม่ไม่เซฟก่อน แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ด เก้าหนึ่งห้า เก้าซ้ายหนึ่งห้าโอเค บันทึกเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เก้า เก้าหนึ่ง ห้า เก้า อ้าว อืม อะไรวะ ไม่เข้าใจ เก้าหนึ่งห้า หก ฮะ เราจะมาเฉลยไอ้บ้าปริศนาปัญญาอ่อนนี่กันนะครับ อย่างที่เราเห็นตอนแรกนี่ก็คือ เก้าหนึ่งห้า นะฮะ โดยที่ตู้เซฟเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนแป้นโน้ตเนี่ย แป้นแป้นเปียโนเนี่ยฮะ มันกลับด้านนะฮะ ให้เรากลับ หัวมันเลยฮะ เราจะได้ ห้าหนึ่งหก มาแล้ว พอได้ ห้าหนึ่งหก เนี่ย ตัวที่สามนะฮะ มันเป็นตัวเดิม ดังนั้นเราก็ใช้ ห้า เหมือนเดิม แล้วเราก็ได้ห้าหนึ่งห้าหก ครับ จบ What ทำไมตอนนั้นกูคิดไม่ได้ อืม อืม กูไม่เข้าใจ มันอินไซต์เกินไป กูเปิดวอล์กตูแม่งเลยสัตว์ พบกุญแจห้องนอนเด็กแล้ว ไอ้ชี้งงชี้หายเลยเนี่ย ห้าหนึ่งห้าหก what the fuck ห้าหนึ่งห้าหก ฮะ เอาเราปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า แชร์ห้องนอนเด็ก ห้องนอนเด็กอยู่ไหน อ่า ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว โผล่มาสิอ๋อนี่ห้องสมุด ผิดห้อง ผิดห้อง ห้องไหนไม่ได้เข้าวะ ห้องนี้อ่ะ โอ๊ย <laughs> ก่อนหน้านั้นเดี๋ยว เช็คก่อน พบ น้ำมันไฟแช็ก save อีกแล้ว เอาใจตัวเอง แก เธอไม่เป็นไรนะ แล้วคนอื่นล่ะ ฉันไม่รู้เลยเลยพวกเราแยกกันหมด เหรองั้นมากับฉันนะ รออยู่ที่นี่ก่อนนะ เธอต้องรอเล่นแน่ๆฉันจะไม่เดินวนอยู่ในคฤหาสน์ปัญญาอ่อนแบบนี้หรอก ได้ ทาคุโร่ ทาคุโร่ทาคุโร่ใครวะ ออกมา น้ำมันไฟแช็กไปทำพี่อะไร วึงวึงยังยังยัง มีอะไรหยิบได้ไหม น้ำมันไฟแช็ก save ก่อนได้น้ำมันไฟแช็กมาแล้วไปทำอะไร เอาปะวึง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  ยัง ว้ายเหี้ยแม่เย็ดสัตว์เอ้ย จุกมาสเตอร์ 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 จุ อ๋อไปพอดี <laughs> อะฮะ เอามาได้ก็ไม่บอก เดี๋ยวเลยเช็คก่อน อ๋อดูเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกปิดอยู่อ่าที่กูมั่ว มั่วได้เก่งจริงๆ ไม่มีใครเชื่อกูแล้วว่ากูเล่นครั้งแรกไม่มีหรอกเพราะกูเคยเล่นมาแล้วนิด <laughs> ไอเด็กเหี้ยไอสัตว์มานี่มา มา มาจูกูตรงนี้มามา come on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  ไอสัตว์เอ้ยได้แค่นั้นละมึงอะ กี้ตรงไหนวะกี้กี้ห้องไหนวะ คิดว่ากี้ห้องไหนวะ กี้ห้องนี้ลงมาเลี้ยวซ้าย เฮ้ย ห้องนี้ดิ ก็ขวา ชี้กวนตีนไอสัตว์ ไอเชี่ย แกเลนี่ อุ๊ย อ๋อฉันฉันเจอไฟแช็กไอสัตว์เอ้ย I found the lighter fusion ได้บ่ ฉันไม่ติดไม่มึงก็เอาน้ำยาไฟแช็กใส่ไปสิ เออเติมน้ำมันไฟแช็กไม่เติมเลย บันทึก ปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวแม่งโผล่หัวมาอีก เราไม่มีลูกบิดประตูมีมีพกมาแล้วพกมาแล้ว นี่ไงเข้าเลย ไฟแช็กโอ้โห ล้อกันเล่นหรือเปล่าอะ น้ำมันเทียนไขจุดจุดเลยโอ้โหดีนะไอสัตว์ไม่ให้เดินอย่างนั้นทั้งห้อง เอาเลื่อนได้ก็ไม่บอก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนกลับไปก่อนได้ไหม อ้าว อ๋อไม่น่าใช้ได้ <laughs> พี่ save ไม่หยุดเลย save ไม่หยุดเลย save ไม่หยุดอุ้ย ปิดเลย เพราะว่าฉันรู้ เพราะว่าฉันเคยเล่นมานิดหน่อยยังไงล่ะว่ายังไง หน้าของฉันเหมือนหน้าแม่ของนายหรือเปล่าฮะ ฮะ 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 ไปแดกเพื่อนกูซะไป อ้าวแล้วหลังจากนี้ก็คือเละละฉันไม่รู้อะไรต่อไปแล้ว หลังจากนี้ก็คือสดล้วนๆแล้ว เอ๊ไปไหนต่อดีนะ ไปไหนต่อดีล่ะ เช็คจะเอ้ามีแล้วเหรอ โอ้ยมีคนคิด นั่นมัน มีคันนี้นี่ อยู่ห้องไหนนะอยู่ห้องนอนเด็ก เลี้ยวซ้ายขึ้นไปคือโดนแดกแล้วอะ <gasps> โอ้ โอ้ แสบเยอะ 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 ตามมาสิ แสบเยอะ แสบเยอะ เร็ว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  ไม่ได้แดก เอาเราไปดูศพกันดีกว่า ไปดูซากกระสุนกันดีกว่าทุกคน <gasps> สาวคนเดียวในเกมไปซะแล้ว เสียบัว เสียบหลาย เหี้ยเสียบเลย ไปดีกว่า โอ้โห อ้าวแล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องหาอะไรมาปีนมาเนี่ย ใช่ชัดเจน อุ๊ยเก้าอี้ล่ะแต่เอง วันนั้นมีอะไรเก็บวะ เออเกินเกินเอามากัน อ๋อฉันว่าหัวแบน ไอ้คนหัวแบนใช่ไหมดันออกไป อย่าเพิ่งมานะไอสัตว์ อ่าเป็นไปตามที่สันนิษฐานเอาไว้ ลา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 ฉันพบกุญแจคุกใต้ดิน หรือว่า ที่นี่จะคือ <laughs> เป็นไปไม่ได้มึงเพิ่งโดนแดกอยู่ข้างบนไม่ใช่ <laughs> น่าหีจริงๆตอนกูซิ ตอนกูมา มีผมแล้วหน้าตาตีขึ้นเยอะเลย <laughs> อ้าวเจอจุดเจอแกมึง ไว้แต่มาสู้ได้ทั้งนั้นแล้วพวกมึง ต่อต่อ <laughs> อะไรนะฉันไม่รู้อะไรแล้วหลังจากนี้ฉันก็ ไม่กล้าจุดเลย กลับก่อนเดี๋ยว ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม อ๋อล็อกอ๋อล็อก พักพักพักตรงนี้ก่อนนะ ไม่ไหวละ หัวใจจะวาย เจอกันใหม่ภาคต่อไปสวัสดีครับ